บทเพลงผู้แพ้เป็นบทเพลงที่ถูกแต่งขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2497 ถึงปี 2498 โดยครูรัก รักพงษ์ ซึ่งขณะนั้นท่านมีอายุเพียง 21 ปี
ระกำดวงใจกระไรหนอบาปแสงสาบวนเวียนเจียนจนช้ำปนหรือไทยร้าวในอกเรา
ผ่านมานานถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา 69 ปี เพลงนี้จะถูกนำมาขับร้องอีกครั้ง โดยคุณวินัย พันธุรักษ์ ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ประจำปี 2562 และหนึ่งในสมาชิกก่อตั้งวง The Impossible
เพลงนี้มันมีจินตนาการ ซึ่งชีวิตของคนเราเนี่ยโอ้โห แพ้จนสูญสิ้นสลายเนี่ยคำนี้วลีนี่มันรู้สึกมันหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแพ้สิ่งอกเอ่ยไม่เหลืออะไรเลย
คือเหมือนชัดเจนมากเลยว่ามัน
มันชัดเจน
สุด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 มันเหมือนชีวิตมันสุดๆวรรคทอง
มันเป็นวรรคทอง เป็นวรรคทองของเพลงซึ่งผมเคารพท่านนะครับแล้วก็เคยเห็นท่านในสมัยผมเด็กๆที่จะเล่นดนตรีใหม่ๆแล้วก็ เรามีโอกาสได้ร้องเพลงของท่านอยู่มีเพลง ชื่นรัก
ครับ
ชื่นรักแล้วก็เพลงเริงรถไฟ
ครับ
นะครับสองเพลงท่านก็อยากจะให้วง Impossible ได้ร้องแบบนี้เราก็รับมาร้องและบันทึกเสียงผมยังจำได้แม่นถ้าทุกอิริยาบถของท่านสมัยก่อนท่านชอบใส่กางเกงขาวๆเสื้อเชิ้ตแขนสั้นนะครับท่านอารมณ์ดี
ครับ ครับ
อารมณ์ดีแล้วก็เราก็ได้ไปบันทึกเสียงกันที่ ห้องอัดเสียงสตูดิโอยีนซิมอนอยู่ที่ถนนพัดพงศ์ผมยังจำได้ทุกณเวลานี้นะครับ
ครับ
ซึ่งเพลงออกมาช่วงนั้นเพลงชื่นรักเป็นเพลงเอกของวง The Impossible ผมเนี่ยเป็นคนเล่นกีตาร์ให้นะครับแล้วก็ เราก็มีการใส่เสียงประสานมีทั้งร้อง unison มีทั้งเสียงประสานเราก็ทำกันแบบสมบูรณ์แบบออกมา นั่นก็เป็นการสร้างประวัติศาสตร์ของเพลง ในยุคหนึ่ง
ครับ
พวกผมมีความภูมิใจมากและมีความผูกพันกับท่านอยู่ตลอดเวลา
คุณอาครับการได้มาร้องแล้วได้มาร่วมทำ MV จนเรียกว่าแทบจะสิ้นสุดอัลบั้มเนี่ยเห็นอะไรในความเป็นไปของหมู่มวล
ใจผมนี่มีความสุขหนึ่งได้ร้องเพลงสองได้เข้ามาอยู่ในสันติอโศกที่ในบรรยากาศที่มันสงบสุขนะครับ
อโศกครับ ครับ
แล้วในเฉพาะอย่างยิ่งนี่ผมไม่เคยขึ้นมาบนมหาวิหารแห่งนี้เลยวันนี้เป็นวันแรกซึ่งผมก็มหัศจรรย์ใจนะครับถือว่า มันเป็นอะไรที่เราไม่คาดคิดแต่วันหนึ่งเราก็ต้องได้เจอ
ครับ
นะครับแล้วก็จะเก็บความประทับใจนี้เอาไว้เพราะว่าวันนี้ที่เราถ่าย
ครับ
MV เนี่ยเพราะว่าจะเป็นการเผยแพร่ให้ ท่านผู้ที่รักได้เคารพเนี่ยได้เห็นบรรยากาศ ดื่มด่ำในบรรยากาศ แล้วก็ฟังความหมายของเพลง
ครับ
ได้ถ่ายทอดโดยผมในครั้งนี้ผมก็รู้สึกภาคภูมิใจ ผมได้ทราบประวัติท่านว่าท่านเป็นผู้ประพันธ์เพลงนี้สมัยก่อนนะครับ ผู้ร้องยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนแต่ง
ครับ
ท่านบอกว่าท่านเป็นคนแต่งท่านบอกว่าเป็นคนแต่งพี่สวลียังไม่เชื่อเลยว่าท่านทำงานอยู่ที่ไทยทีวีช่อง
อยู่ด้วยกัน
4
ใช่บางขุนพรหมสมัยยุคนั้นช่องสี่บางขุนพรหมครับ
สมัยนู้น ใช่ครับใช่
ท่านบอกว่าตอนที่เพลงโด่งดังทั่วบ้านทั่วเมืองท่านยังทำงานน่ะปั่นจักรยานส่งหนังสือพิมพ์อยู่เลยค่ะ
ฟังแล้วน้ำตาจะไหล <laughs> มีความประทับใจชีวิตเราผมว่าในหนึ่งชีวิตเนี่ยไม่เกิน100 ปีเนี่ยนะ
ครับ
เราจะเห็นอะไรเยอะแยะมากมายมันจะตกผลึกไปเอง
ครับ
นะครับจากตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งถึงบทสุดท้ายของชีวิตเนี่ยเราจะเห็นอะไรมากมายซึ่งมันเป็นสัจธรรมซึ่งมันไม่มีอะไรอยู่คงทน
ครับ
เกิดขึ้นนะฮะ แล้วก็ดับไปก็เท่านั้นเองแต่ว่าความดี
ครับ
ที่จะฝากไว้นะครับสำหรับคนทุกรุ่นต่อไปลูกหลานต่างๆเนี่ยมันก็จะฝังอยู่ในใจเพลงเนี่ยนะครับเวลาร้องเนี่ยในเนื้อร้องเนี่ยเราจะทำอย่างไรในบทเนื้อร้องเนี่ยมันมีชีวิต
อืมครับ
อันนี้สำคัญมากเลย
ครับ
ให้คนมีอารมณ์คล้อยตามไหมมันมีชีวิตอยู่กับการที่เราร้องไหมว่า แพ้ ไปทุกสิ่งอกเอ๋ยไม่เหลืออันใดเลยชะตาเอ๋ยช่างเลวทรามมัน หมดอ่ะ แพ้ จนสูญสิ้นสลายทำลายเราปน สุดทน เปรียบเปรย แพ้ แพ้ เนี่ยคำเนี่ยแพ้ไปทุกสิ่งอกเอ๋ยเนี่ย นี่นะคำว่าแพ้เนี่ยวักบักเนี่ยนะแพ้ไปทุกสิ่งอกเอ๋ยตรงนี้นะ ประโยคนี้เลยนะแพ้ไปทุกสิ่งอกเอ๋ยนะครับ แต่มันก็จะเป็นสะกิดใจอยู่เหมือนกันว่าคนเราเนี่ยถ้าเผื่อใจเราดีเนี่ย
ครับ
ถ้าเผื่อใจเรายังมั่นคงเหมือนในเนื้อเพลงนี่แหละมันก็ต้องมั่นคงผมว่าอะไรก็ตามรอบตัวเราเนี่ยถ้าเผื่อเราดีสักอย่างเรามั่นคงบริสุทธิ์มั่นคงแน่วแน่สักอย่างเนี่ยตัวเราแน่วแน่อย่างก็คือนั่นสิ่งที่เราชนะเราจะไม่แบบยอมแพ้ไป
ครับ ครับ
ได้อารมณ์อะไรต่างๆแต่ความดีความรู้สึกความบริสุทธิ์ของเราเนี่ยคือความจริงแต่ว่าไอ้นั่นมันชั่วเราก็ไม่ทำเราก็ชนะ ใช่ไหมเราก็ใจเราดี
ครับ ครับ
เหมือนในเนื้อเพลงที่ท่านบอก
ครับ
ในอดีตบทเพลงผู้แพ้โด่งดังมาก แต่ผู้แต่งกลับเป็นเพียงเด็กถีบจักรยานส่งหนังสือพิมพ์ตามบ้านต่างๆ เมื่อเราได้ฟังเพลงนี้แล้ว เราจะได้ข้อคิดจากเพลง คือการให้สติแก่ผู้หลงยึดเอาแต่จะชนะ ไม่ลดราวาศอก น่าจะสะดุดใจฉุกคิดอะไรได้บ้าง นับถอยหลังสู่งานคอนเสิร์ต 90 ปีบูชาพ่อครูรัก รักพงษ์ เตรียมพบกับบทเพลงผู้แพ้เวอร์ชั่นใหม่ ที่เรียบเรียงดนตรีโดยคุณหนึ่งจักรวาลเสาธงยุติธรรม ผู้เปี่ยมล้นด้วยความรู้ความสามารถและความอ่อนน้อมถ่อมตน ซึ่งจะขับกล่อมโดยคุณวินัย พันธุรักษ์ ศิลปินแห่งชาติ ในวันที่ 9 กรกฎาคม 2566 นี้ เวลา 9:09 น.ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมบุญนิยมทีวีค่ะ
แพ้ไปทุกสิ่งอกเอ่ยไม่เหลืออันใดเลย ชะตาเอ่ยช่างเลวทราม